จากเมื่อก่อนจนถึงปัจจุบันนั้นมีเกมหายากออกมาเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเกมที่ผลิตออกมาจำนวนจำกัด หรือว่าจะเป็นเกมที่ต้องร่วมงานอีเวนต์บางงานเท่านั้นถึงจะได้มันมาครอบครอง และปัจจุบันนะครับตลับเกมเหล่านี้เนี่ยก็หาเล่นยากแล้ว หรือไม่ก็อาจจะต้องหาร้านขายเกมมือสอง ซึ่งราคาก็อาจจะไม่แพงมากประมาณหลักร้อยถึงหลักพัน แต่มันก็ยังมีตลับเกมบางเกมนะครับที่เป็นของ rare แล้วก็ของหายากที่สำคัญก็คือมันมีราคาที่สูงลิ่วแทบจะขายบ้านขายนาซื้อกันเลย และวันนี้เราจะมาดูกันนะครับว่ามีตลับเกมไหนบ้างที่เป็นของหายากเหมือนกับทรัพย์สมบัติที่เราให้เหล่าเกมเมอร์เอามาครอบครอง และตอนนี้ช่องเราก็มีปุ่มสมัคร Membership แล้วนะครับ ถ้าใครที่อยากสมัครแล้วก็ได้รับน้องไก่สายฟ้าน่ารักไปเลี้ยง ก็สามารถกดสมัครได้เลย ก่อนจะไปเริ่มนะฮะข้อมูลตรงนี้ผมได้อิงบางส่วนมาจากเว็บไซต์ต่างประเทศ ถ้ามีข้อผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ เอาละถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลย atlantis 2 atlantis เป็นหนึ่งในเกมที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี 1982 ตัวเกมเป็นเกมแนว Single Player Adventure จากผู้พัฒนา Cryo Interactive โดยตัวเรานะครับจะต้องปกป้องฐานของเราจากการโจมตีทางอากาศ และก็ในช่วงนั้นเนี่ยทางผู้พัฒนานะฮะได้จัดการแข่งขันที่มีชื่อว่า Destination atlantis โดยกฎในการแข่งขันก็คือ ต้องการให้ผู้เล่นเนี่ยถ่ายภาพตอนที่ตัวเองเล่นเกมนี้ในระดับคะแนนสูงสุดที่เราสามารถทำได้ และแน่นอนนะฮะว่าใครที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดเนี่ยก็จะได้รับตัวเกม atlantis 2 ไปครอบครอง ซึ่งความพิเศษของภาคนี้ก็คือตัวศัตรูเนี่ยจะมีความโหดขึ้น และก็เก็บคะแนนได้ยากกว่าเดิม โดยในเกมภาคนี้เนี่ยทางผู้พัฒนานะฮะมีจุดประสงค์ที่จะไม่ได้ผลิตมาเพื่อขาย แต่ผลิตมาเพื่อที่จะแจกเป็นของรางวัลในการแข่งขันเท่านั้น และพอเวลาผ่านไปตัวตลับเนี่ยก็หายากขึ้นเรื่อยๆ ก็เลยทำให้มันเป็นของ rare และหาซื้อยาก และมีราคาอยู่ที่ประมาณ 6,111 เหรียญหรือประมาณ 195,000 บาทเลย kizuna encounter สำหรับเกมอย่าง kizuna encounter หรือชื่อในญี่ปุ่นก็คือ Fuin Super Tag Battle ถูกพัฒนาโดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง SNK ในปี 1996 และลงให้กับเครื่อง neo geo ระบบการเล่นของมันจะเป็นเกมต่อสู้ Fighting ทั่วๆไป เตะๆต่อยๆ เอาชนะฝ่ายตรงข้ามให้ได้ และตัวเกมนั้นก็จะมีอยู่ด้วยกัน 2 เวอร์ชันนะครับ นั่นก็คือเวอร์ชัน NTSC ที่เป็นทางฝั่งเอเชีย และ PAL ที่เป็นทางฝั่งยุโรป แน่นอนว่าทั้ง 2 เวอร์ชันเนี่ยเหมือนกันเลย แต่เวอร์ชันของ PAL ที่เป็นฝั่งยุโรปนะฮะจะเป็นของที่หายากมากๆ เพราะว่ามันผลิตออกมาแค่ 5 ตลับเท่านั้น ก็เลยทำให้มันเป็นของ rare ที่หายากมากทางฝั่งยุโรป และมีราคาอยู่ที่ประมาณ 12,057 เหรียญหรือประมาณ 384,000 บาทกันเลย Nintendo World Championship Nintendo World Championship เป็นตลับเกมที่รวบรวมเกมอย่าง Super Mario Red Racer และก็ Tetris ซึ่งผลิตออกมาแค่ 2 สีเท่านั้นก็คือสีทองและก็สีเทา และสิ่งที่ทำให้มันเป็นของที่หายากก็เพราะว่าตลับเกมแต่ละอันเนี่ยผลิตออกมาน้อยมาก สีเทาผลิตออกมาแค่ 90 ชุด ส่วนสีทองผลิตออกมาแค่ 26 ชุดเท่านั้น โดยการที่เราจะได้ตัวตลับเกมมาครอบครองก็คือ เราจะต้องเข้าร่วมการแข่งขันที่มีชื่อว่า Nintendo Power Contest ที่ทำคะแนนจากการเล่น Super Mario Ridge Racer และ Tetris ให้ได้มากที่สุดภายในเวลา 6 นาที ถ้าใครที่สามารถทำได้ก็จะได้รับตลับเกมสีเทาไปครอบครอง ส่วนสีทองนั้นได้แจกให้กับผู้ชนะในการประกวดนิตยสาร Nintendo Power นั่นเองทำให้มูลค่าของตลับเกมทั้งสองนั้นสูงขึ้น โดยในราคาสีเทานะฮะอยู่ที่ 6,269 เหรียญหรือประมาณ 200,000 บาท และสีทองนะฮะอยู่ที่ 21,347 เหรียญหรือประมาณ 681,000 บาทเลย พระเจ้า มันจะแพงไปไหนวะเนี่ย Air Raid Air Raid เป็นหนึ่งในเกมที่ผลิตโดยบริษัท Mena Vision และผลิตออกมาเพียงไม่กี่แผ่นเท่านั้น โดยการเล่นของมันจะคล้ายๆกับเกมอย่าง atlantis ก็คือจะต้องกันฐานตัวเองจากการโจมตีของฝูงเครื่องบิน และที่มันโดดเด่นจะทำให้ใครหลายคนอยากได้มันมาก็คือ การออกแบบตลับเกมที่แปลกประหลาดกว่าเกมอื่น ก็คือมันจะมีลักษณะเป็นรูปตัวทีสีฟ้า และมีภาพยานบินยิงกันในปกเกม และมันก็ถูกผลิตออกมาแค่ 12 แผ่นในโลกเท่านั้น รวมถึงตอนนี้ก็เหลืออยู่แค่ 2 แผ่น และตัวเกมทั้ง 2 แผ่นก็ถูกซื้อไปหมดแล้ว โดยแผ่นแรกถูกซื้อไปในราคา 31,600 เหรียญ หรือประมาณ 950,000 บาท และแผ่นที่ 2 ก็ถูกซื้อไปในราคา 33,433 เหรียญ หรือประมาณ 1 ล้านบาทกันเลย ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่มีราคาที่สูงลิ่วมากๆเลยนะครับ Stadium Event NTSC Version Stadium Event ถูกผลิตโดยบันไดในปี 1987 โดยการเล่นของตัวเกมนะฮะจัดว่าเป็นเกมกีฬาเพื่อครอบครัวที่รักสุขภาพก็ว่าได้ โดยเราจะต้องใช้อุปกรณ์ในการควบคุมที่ตัวเครื่องนั้นมีให้มา ทั้งเดินวิ่งหรือว่ากระโดด เพื่อให้ตัวละครนั้นเคลื่อนไหวได้ ก่อนที่ทาง Nintendo นะฮะจะซื้อลิขสิทธิ์ไป และทำการเรียกเก็บตลับเกมรวมถึงเครื่องเล่นเกมทั้งหมดคืน เพราะว่าทาง Nintendo นะครับต้องการปรับปรุงตัวเกมให้ออกมาในรูปแบบ PAL Version ที่สามารถทำตลาดระดับโลกได้ และนั่นแหละครับก็เลยทำให้ตลับเกมดั้งเดิมเนี่ยกลายเป็นของ rare และเป็นของหายากที่ต้องการสำหรับเหล่าบรรดานักสะสม โดยในเกม Stadium Event NTSC Version มีราคาถึง 900 เหรียญหรือประมาณ 30,000 บาท และมีเพียง 2 ชิ้นในโลกเท่านั้น และถ้าตัวเกมมันอยู่ในกล่องสภาพที่สมบูรณ์แบบและไม่ได้ถูกแกะออกมา จะทำให้ราคาพุ่งสูงไปถึง 37,680 เหรียญหรือประมาณ 1,200,000 บาทกันเลย โอ้พระเจ้า บ้าไปแล้วแค่ใส่ไปในกล่องเนี่ยนะ Gamma Attack หนึ่งในตลับเกมที่หลายคนบอกว่ามันเป็นวิดีโอเกมที่หายากที่สุดในโลก อย่าง Gamma Attack ที่ผลิตโดยบริษัท Gammation ที่ตัวเกมนั้นไม่มีใครรู้ถึงความเป็นมาหรือว่าประวัติอะไรเลย ซึ่งตัวเกมลงให้กับเฉพาะเครื่อง Atari 2006 ที่จะให้เรารับบทบาทเป็น UFO ที่ต้องยิงลำแสงเพื่อทำลายรถถัง และที่สำคัญก็คือตัวเกมมีเพียงหนึ่งแผ่นในโลกเท่านั้น แต่สุดท้ายตัวเกมนะฮะก็ถูกวางขายใน eBay โดยคุณแอนโทนีเดอร์นาร์ดในสภาพแผ่นที่ยังประกอบไม่เสร็จสมบูรณ์ ในตอนแรกแกตั้งราคาตัวเกมไว้ถึง 500,000 เหรียญหรือประมาณ 15 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ราคาเนี่ยไม่มีใครที่สามารถซื้อได้แน่นอนนะครับ แล้วก็มีข่าวว่าราคาของเกมเนี่ยก็ตกลงมาเยอะเลย แต่ว่ายังไงก็ตามนะครับ มันก็ยังเป็นหนึ่งในเกมที่หายากและราคาแพงหูฉี่เลย ถ้าใครที่ไม่รักจริงเนี่ยก็คงจะไม่กล้าซื้อในราคา 15 ล้านแน่นอน ตลับเกมทั้งหมดเนี่ยมันก็เหมือนกับของ rare อย่าไปคิดว่ามันเป็นแค่เกมเอาไว้เล่นนะฮะ คิดว่ามันเป็นของสะสมที่มีคุณค่าทางใจ ทุกๆสิ่งก็คือความบันเทิง และก็แน่นอนว่ามักจะมีคนที่ชอบสะสมของเก่าอยู่เสมอ ไม่ใช่แค่เรื่องเกมนะครับ ทั้งเครื่องเสียง แผ่นเสียง เครื่องเกม รถยนต์ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้นะฮะ ขึ้นชื่อว่าเป็นของที่หายากแล้ว มันต้องเป็นของที่มีคุณค่าอย่างแน่นอน ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์กันด้วยก็แล้วกันนะครับ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป